วันนี้เราจะมาซักขจัดคราบหมอนกันนะคะ เหลืองจากการใช้งานนะคะ ลูกค้าเหลืองมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะใช้นะคะผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ ร่วมกับไฮเตอร์มาเลผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวหนึ่งช้อน ไฮเตอร์มาเลหนึ่งส่วนของถ้วยตวงนะคะ ใส่ผ่านน้ำแล้วเราก็จะซักแช่ปั่นทิ้งเอาไว้นะคะ จนกว่าจะขาว แล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ว่าคราบเหลืองๆพวกนี้จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ซักแช่ปั่นนะคะ ขจัดคราบเหลืองจากการใช้งานนะคะ ที่ออกเป็นเหลืองแบบสีส้มๆทั้งใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ กลับมาขาวเหมือนเดิมเลยนะคะ ใบเดียวกันนะคะ ลูกค้า เหลืองจากการใช้งานคราบสกปรกฝังลึก คราบสีหมองๆ นี่นะคะ ใช้ผงฟอกอเนกประสงค์นะคะ ฉลากสีเขียวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบต่างๆที่พูดมานะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ